สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟต่ำค่ะ โปรเจคเตอร์ของทางร้านทุกตัวเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะชมแสงหน้าตัวรถค่ะ สูงค่ะชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ โอเค ค่ะ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันนะคะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะโคมเดิมลูกค้าเป็นโปรเจคเตอร์เดิมโรงงาน ลูกค้าบอกว่าไม่สว่างนะคะเลยเข้ามาทำการติดตั้งนะคะ เป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED LASER PHOENIX PRO-MAX 65 วัตต์นะคะ ตัวนี้เป็นระบบ CAN bus อเมริกานะคะ ใส่ได้ทั้งรถญี่ปุ่นและรถยุโรปนะคะ พร้อมหลอด LED ที่ไฟสูงนะคะ สูงค่ะ ไปค่ะ แล้วก็มีหลอด LED ที่ตัดหมอกนะคะ สนใจงานดีๆเนียนๆติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาค่ะ ขอบคุณค่ะ